ทำบุญทำทานกับสร้างพระองค์ใหญ่แบบไหนดีกว่ากัน
ขึ้นอยู่กับใจ การทำบุญทำทานหรือสร้างพระอะไรกันขึ้นอยู่กับใจ
อืม ใจ
ใจเราเป็นใหญ่ ถ้าใจเราทำอะไรแล้วเกิดความบริสุทธิ์ใจทั้งก่อนทำระหว่างทำและหลังทำสบายใจหมดเลยครบองค์ประกอบ
อืม
แล้วรู้สึกดีมากบอกต่อทุกทำทุกอย่างครบองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นคุณได้บุญ
เขาจะเขาจะมีคาถาอยู่คาถาหนึ่งว่ามโนปุพังขมามโนเศรษฐามโนมยา
มาก แปลว่า
มนสามก็คือทุกอย่างใจเป็นหัวหน้า
ใจเป็นหัวหน้า
ใจประเสริฐที่สุด
ใจประเสริฐที่สุด
และทุกอย่างสำเร็จแล้วด้วยใจ
ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ
ครับผม
โอเคเพราะฉะนั้นใจสำคัญที่สุดบางทีเนี่ย
ใช่
อันนี้สมมุติเฉยๆนะคุณกำลังสร้างพระแล้วเกิดมีทิฏฐิมานะว่า
ครับ
โอ้โห นี่ฉันสร้างพระ ฉันต้องได้บุญใหญ่แน่นอน ฉันต้องอย่างงู้นงี้
ชื่อเสียง
โอ้โห ฉันต้องสักชื่อไปด้วยเนี่ยเกิดทิฏฐิมานะ
อ่า
ไก่คนหนึ่งอ่ะ
ใช่
ทำบุญให้กับขอทานเดินไปแล้ว
ห้าบาทสิบบาท
ให้บาทหนึ่งแล้วแบบใจบริสุทธิ์มากไม่ได้คิดเลย
อืม อืม
ก่อนทำก็ดี ระหว่างทำก็ดี หลังทำก็ยังสบายใจอีก
อันนี้บุญเยอะ
อาจจะได้บุญเยอะกว่าการสร้างพระด้วยซ้ำ
ครับ ครับถูกต้อง
ใช่ไหมขึ้นอยู่กับใจ